แม่ เอาพริกดิบมากัดหน่อยเด้อ
เป็นกบ
ปลาทูของบ่เผ็ดด้วย
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่นะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ปูทาปลาทู หรือว่าปลาสองนั่นเองเนาะ ปลาสองของหมอแม็ก เอ้า หมอแม็กใส่มาลืมบ่
สบายดีพี่น้อง ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ป้า กินข้าว
เราบ่กินยกบ่มาเลย
กินนานก็ได้
เพิ่นทำบ่เป็น
มาแม่ นี่อยากกินข้าว เร็วไปกินข้าวเร็ว ปลาทู ปลาสอง มา มา เร็ว สบายดีพี่น้อง อ้าว ผมยุงมาจากแม่น้องรักค่ะ กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ง่ายอยู่วะ
ปลาทู ปลาทู
ป่นปลาทู กินแต่ปลาพี่น้องอร่อย
แซ่บอ้วน
จ่อยไหม
แซ่บอยู่
ก่อน มาแม่กินข้าว
เลย สบายดีพี่น้อง
สบายดีเสียงพี่น้องเอ้ย
มีแต่เสียงว่ะ
เพิ่นมาเอากระต่าพี่น้อง
มาเอากระต่า ลืมกระต่า
กระต่าใช้เฮือนกระต่าบอก
แม่
ใส่เหนียวบอกว่าเราซื้อปลาทูแบบนี้ เอาเถอะ
มืออ้วนเด้อ มือกันเด้อ มือกันเด้อ ตื่นสวยเด้อ เด้อ เห็นป่ะ ตื่นสวยเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มือกันเด้อ
มากินข้าวจ้ะ ยังขี่มา เอานั่งกันแต่งตัววันนี้ไปถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย
แต่งตัวไปเลี้ยงงัว
ตัวเลี้ยงงัวถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย คือไงแต่งตัว
คือไปเลี้ยงงัว เลี้ยงเพิ่นว่าเลี้ยง จะได้ถามว่าเห็นบ่ เสืออันตัวเดียวอันยุอยู่มันบ่
ผักยังไง
ผักบุ้ง ผักอันนั้น ผักขมข้าว คือผักนะ
เปิดเล่นไป ใหม่มาเองก่อน
เมียเผาอันนี้ใหม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่
เอากินแล้วเผาแล้ว วางไว้ประตู ตัวมันขึ้นนี่ ใส่ตู้เย็นไปบ่
ของใครบ่ ของเฮาบ่ เฮาบอกของเจ้า เอาให้เลย
ข้อยดำนาปุ๊บ เอาใหม่ๆ เลย
มา มา กินข้าว
กินข้าวมา
โอ้โห โอ้โห อ๋อ ต้องกินไข่โอ้
เงย ถ้าลงหม้ออัน หาจะไว้แล้ว
มีเดิมพันอยู่บ่ มีเดิมพันอยู่บ่ มีคนหลายอยู่ดอกเหมือนเนาะ อู้ ทำก่อน
ไอ้ตันนี่บ่ เห็นไอ้ตันว่าจะมาอยู่ว่า รถเราก็จอดนะหั่น เมือบ่
นี่นะ มันหอดเตียง
ไปลงอยู่ลุ่มอะไรก็ ใช่ได้อยู่มีเลย
ไปป่ามาเนาะ
สบายดีพี่น้อง เออ คือมีพี่น้อง ป้า สบายดีพี่น้อง เผากินไม้นะ จะมากินข้าวเช้านำกันเด้อ
มา
นี่ปลาทูต้องซื้อแบบนี้นะ กินแหละแซ่บ
เป็นหมูฮะ
ไปตลาดบ่ได้ใส่ใจเบิ่ง ไปเล็งใส่แต่ปลาทูอันบ่แซ่บเนาะ บ่ซื้อบาดปลาทูบ่แซ่บ
กินกันบ่
กินบ่แซ่บ บ่
แห้งซะ
หมอว่ามีแนวกิน หมอก็เลยนั่ง เพิ่นผู้ใส่คุกยางไปใส่เนาะ
ครับ
เพิ่นกับมือว่าง ได้ที่เขาเลย แต่งโตไปนี่ไปใช่เนาะ
ไปเลี้ยงงัวอะไรยังวะ
โอ้ย แปลกหูแปลกตา เห็นบ่เคยแต่งโต ไปเลี้ยงงัว
มาหยุดมื้อหนึ่งเนาะนาง ก็สิแล่นนี่ โอ้ย มันหยุดเลยช่วย ถ้าโคกบ่ดันมาอย่างนะ <laughs> ยาวเว้ย
มาโคก มาโคกไปได้
หน้าเขา
อ๋อ บ่แม่น
ยังบ่ได้ว่าสิเฮ็ดหน้า
นั่นคืออะไรวะ
งัวควายเขาปีหนึ่ง มื้อแรก คันมาคันนาดินทรายจ้ะ บ่ได้เฮ็ดปีหนึ่ง เบิ่งรถคันนาค่ะอีนมน่ะ แบบนั้นแหละ ลบไปเลยแหละ
เพิ่นบอกว่านับไปเลี้ยงงัวในหัวนี่แหละ
ลบ ลบคันนี้ค่ะ มันคันนาดินทราย ก็แปรลง แปรลง
ขาว
แม่เราก็คุมแต่ 12 แล้วหกส่งอยู่แล้ว ไปพุ่นก็ไป อยากออกก็ออก แล้วแต่ไผแต่มันแล้ว
หน้าพวกนั้นแล้วแต่เขามีน้ำใจซ่อยเขา
ไอ้น้อง
ซ่อยกะ คันเฮ็ดเป็นเฮ็ดกะบ่ได้ซ่อยซื่อๆแล้วเนาะ
น้องเฮ็ดนี่ เรื่องนี้
น้องเฮ็ดเป็นเฮ็ด เฮาก็มีส่วนอยู่ดอก
เฮ็ดเนาะ สนใจก็จังว่ากัน เพื่อเขาเกี่ยว
ว่า
เขาเกี่ยว เขาเกี่ยว
กันเกี่ยว แล้วเขาเกี่ยวกันเกี่ยว
หลาย น้องแม็กมาแล้ว เฮ็ดเต็มที่ เห็นหน้า มาเฮ็ดเรียนน่
ะ เต็มที่กับทุกคนอยู่แล้วค่ะ เว้าคือกับหน้าโพด
เจียกบเจียด่าง โป่งลาง
บ่ได้เพิ่น
รถอาหารให้มาสามใบอะ
บ่เขียว
โอ้ ใหญ่
กินข้าวเด้อโม
หมอนำไก่นะ
มันเป็นก็มันดำนะ มันนำไก่เด้อ
ไปกับขานะ โอ้ หลายนะ บ่มีแต่เฮาดอก ยังหลาย
บ่พลาดเด้ บรรยากาศ
คนดำนาบ่แล้วยังหลาย
คลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ร่ำรวยเงินทองนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี